ง
มีอันที่หนูเติมอยู่ ที่มันอยู่
โอ้โหยโอ้โหทำไมแน่นทุกอันเลยวะ โอ้โหยเอาออกไงอะ
อ่าเสร็จผมแน่
เอาไว้ออกอ่ะ แม่ช่วยด้วย อุ
เอาข้างบน้สิ
ยขนลุกขนลุก
ไม่ได้
นี่ไง อันนี้ไม่ได้เหรอ
ขนลุกขนลุกขนลุก
นี่ไงแม่ เนี่ย
มันไม่ออก มันออกที่ไหนล่ะ
ออก ดึงเอาไป เออ เออ ทีนี้แหละมีตังค์
โอ๊ย
เรียบร้อย